วันนี้คุณยายบุญช่วยจะพามาทำอาชีพสลัดโรลนะคะ ที่ตอนนี้คุณยายบุญช่วยขายมา 10 ปีแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นอาชีพที่ไม่ใช่เป็นเทรนด์นะ เป็นอาชีพที่ยั่งยืนจริงๆนะ เพราะว่าคนรักสุขภาพกันมากขึ้น สลัดโรลเนี่ยนะคะสำคัญเลยก็คือตัวแป้งเนาะ แล้ววันนี้นะคุณยายบุญช่วยจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะคะ ใช้แป้งของคุณยายบุญช่วยนะคะเหนียวนุ่มบางอร่อยที่สำคัญหมดแล้วแช่เย็นได้เนาะ ทีนี้ไส้ที่จะขายดีที่สุดสำหรับมือใหม่แนะนำเลยนะคะ เป็นปูอัดค่ะเพราะทุกเพศทุกวัยทานได้ ปูอัดเนี่ยนะคะจะเป็นไส้ที่เปิดใจใครหลายๆคนนะ แล้วก็ทำง่ายด้วยสำหรับมือใหม่คือม้วนง่ายจริงๆนะ ส่วนผักที่ร้านเราใช้นะคะ ก็จะใช้เป็นกรีนโอ๊คค่ะ ที่ร้านจะไม่ได้ใช้ผักกาดหอมนะ เนื่องจากว่าเวลาที่ลูกค้าทานผักสลัดนะคะ จะไม่ขมนะคะ เวลาเลือกร้านก็เลือกร้านที่จะซื้อดีๆด้วยนะ อันนี้ก็จะมัดใจลูกค้าได้ และผักที่ร้านใส่นะคะ ก็จะเป็นแครอทค่ะ แครอทของที่ร้านก็จะเป็นแบบแครอทขูดนะ เพราะว่าทานง่าย เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่ทานสลัดผักอ่ะ ส่วนมากนะ แครอทจะเป็นแท่งใช่ไหมคะ เวลากัดมันก็จะแข็งเนาะ มันก็จะเป็นคำๆใช่ไหม แต่ของเรานะคะจะใช้เป็นการขูดเวลาที่ทานพร้อมกันเนี่ยกับน้ำสลัดจะเพลินมากๆเลย อันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะที่ทำให้ลูกค้ามัดใจนะคะ ที่ร้านเราจะไม่ได้ใช้แตงกวาเพราะว่าแตงกวาเนี่ยบางครั้งขม เราจะมาเทตลอดก็ไม่ได้ถูกไหม แต่จริงๆถ้าสมมติอยากลดต้นทุนก็แนะนำให้หั่นแตงกวาเป็นแท่งๆ หรือหั่นแครอทเป็นแท่งๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากขายดีเหมือนคุณยายบุญช่วยก็แนะนำตามคลิปนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็รอแป้งนิ่มแล้วพอม้วนใช่ไหมคะ ก็หั่นได้เลยเนาะ ครั้งแรกที่กวางขายนะคะ คุณยายบุญช่วยขายเนี่ยจะบอกเลยว่าไปแบบไม่รู้เลยค่ะ ไปด้วยความที่ไม่พร้อม เพราะว่าถ้าพร้อมนะคะ คงยังไม่ได้ทำ เรามั่นใจว่าน้ำสลัดของเราอร่อยนะคะ ด้วยปูแป้งนะคะ แล้วก็ด้วยปูอัดนะคะ พอเราไปทำขายเนี่ย วันแรกเนี่ยขายได้ 1,500 ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง คือรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก เฮ้ย มันเป็นไปได้ มันทำขายได้ และลูกค้าก็เดินมาซื้อซ้ำ วันที่2ทำไปแบบจัดเต็มเลยค่ะ ไปขายที่ตลาดนัดเนี่ยแหละค่ะ วันที่2นะคะ ตั้งใจขายเลยว่า ให้ได้ 100 กล่อง กล่องละ 50 บาท จริงๆค่ะ วันนั้นขายได้ 5,000 บาท โอ้โห ยิ้มแก้มปริเลยค่ะ ใครที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังอยู่นะคะ กวางก็แนะนำนะว่าให้ลองเปิดใจและทำขาย แต่เราต้องมั่นใจในสินค้าของเรานะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าคนทำเยอะแล้วจะทำขายยังไงดี เพื่อนๆลองสั่งวัตถุดิบไปทำขายดูนะคะ ไปลองชิมดูก่อน ลองสั่งน้ำสลัดไปก่อน ครั้งแรกแนะนำ2รสชาติค่ะ แนะนำครีมคุณยายบุญช่วยและครีมซีฟู้ด เพราะอะไรล่ะคะ ครีมคุณยายไม่เผ็ด สามารถทำแซนด์วิชได้ด้วย ทานกับสลัดผักสลัดโรลได้เลย ส่วนครีมซีฟู้ดแซ่บซีจีจัดเหมาะเป็นตัวเลือกให้กับคนไทยมากๆ นอกจากนั้นนะคะ ครีมซีฟู้ดนะคะ เป็นอะไรที่เข้มข้นเด็ดดวงลูกค้าชอบ การที่เราจะทำสลัดโรลเนี่ยนะคะ หรือว่าทำสลัดผักขายเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวนะคะ ว่าผักจะสดหรือเปล่า นะคะ แต่จำเป็นก็คือที่สำคัญก็คือตัวไส้และน้ำสลัดค่ะ น้ำสลัดเนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าตอนที่กวางไปขายตลาดนัดเนี่ยนะคะ กวางเคยเจอนะคะ ร้านที่ขายเหมือนกวางเลยนะคะ 8 ร้านค่ะ เพื่อนๆคงจะตกใจใช่ไหมคะ กวางก็ตกใจค่ะ แต่วันนั้นนะคะทำให้เรารู้ว่าสำคัญที่สุดก็คือตัวสินค้าค่ะ ตัวน้ำสลัดนะคะ บูจะบอกเสมอนะคะว่าไม่ว่าเราจะจัดร้านยังไงผักจะสดกรอบแค่ไหนสำคัญคือตัวน้ำสลัด เราทำของเราให้ดีที่เหลือให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกค่ะ เชื่อไหมว่าวันนั้นนะคะ เราก็ขายแบบตุ้มๆต่อมๆเนาะคิดดูนะในซอยเดียวกันขายเหมือนกัน 8 ร้านจะขายได้ไหม สรุปก็คือเราขายหมดค่ะ หอบเงินกลับบ้านนะคะ จะบอกว่าขอบคุณลูกค้าประจำมากๆเลยนะสำคัญที่สุดนะคะก็คือลูกค้าประจำค่ะ ถ้าเราทำของอร่อยนะคะ ลูกค้าก็จะติด มีลูกค้าค่ะท่านหนึ่งเดินทางมาไกลมากเลยนะคะ มาบอกว่าเนี่ยต้องมาซื้อเลยนะ ผักที่ไหนก็กินได้ แต่น้ำสลัดเนี่ยต้องมาซื้อที่ร้านคุณยายบุญช่วย เรานี่ใจฟูเลยค่ะ รู้สึกว่าโหคือลูกค้าแบบขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย จะบอกว่าถ้าเราจะขายลูกค้าประจำความอร่อยสำคัญมากๆนะคะ ราคาก็ย่อมเยาที่ร้านนะคะจะมีไลฟ์สดทุกวัน เราอยากให้หลาย ๆ คนมีอาชีพ เราเข้าใจอารมณ์คนที่แบบท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังไม่รู้จะทำอะไรดีคนขายเยอะแล้วทุนก็ไม่มี แต่อย่างน้อยเรามีแรงใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ยนะกวางจบปริญญาตรีจาก ABAC นะคะ ทีเนี้ยเราก็ทำงานประจำนะ ได้เงินเดือนแบบได้ค่าคอมเหยียบแสนเลยนะ ชีวิตพลิกผันค่ะ โดนหมอดูหลอกนะคะ หมดตัวนะ คนเรามันก็จะต้องมีชีวิตที่พลาดถูกไหมคะ แต่เราล้มแล้วเราก็ต้องลุกค่ะ กวางนะคะไม่ทำงานมา 6 เดือนเลยนะคะ หลังจากนั้นต้องฮึดขึ้นสู้ค่ะ มาขายสลัดโลเนี่ยแหละค่ะ สลัดโลสร้างอาชีพ สลัดโลสร้างอนาคตนะคะ สร้างอนาคตกวางจริงๆนะ ถ้าวันนั้นไม่ตัดสินใจทำไม่มีกวางในวันนี้ อยากให้กำลังใจหลาย ๆ คนนะคะ ที่ท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังอยู่และอยากมีรายได้นะ ไม่ว่าใครนะคะ ที่กำลังท้อแท้อยู่ เห็นว่าโอกาสนี้นะคะ ควรจะคว้าเอาไว้นะคะ ก็แนะนำเลยทำไม่เป็นเรามีไลฟ์สดทุกวันนะคะ ติดตามเพจไว้ได้เลยนะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะ ว่าคุณยายบุญช่วยช่วยจริง ๆ ค่ะ เรามีส่งวัตถุดิบทุกวันเลยนะคะ และเราก็ยินดีมากๆนะคะ ที่เป็นเบื้องหลังให้กับหลาย ๆ ครอบครัวเลยนะคะ ที่ทำแซนด์วิชสลัดโล เรานะคะ ส่งวัตถุดิบนะคะ เยอะมากๆจริง ๆ ยินดีมากๆกับคนนะคะ ที่เชื่อแล้วลองไปทำแล้วสำเร็จนะคะ คุณยายบุญช่วยขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ให้กับหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังและอยากมีรายได้ด้วยอาชีพนี้นะคะ ใครที่เพิ่งผ่านมาเห็นนะคะ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้ค่ะ ลองสั่งไปทานดูก่อน หรือจะลองดูรีวิวก็ได้นะคะ เรามีขายทุกช่องทางเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูรีวิวนะคะ ว่าคุณยายบุญช่วยช่วยจริง ๆ น้ำสลัดของเราเป็นเอกลักษณ์เพราะเราใช้มะนาวสดนี่แหละค่ะ เคล็ดลับความอร่อยเคล็ดลับการขายดีที่คุณยายบุญช่วยอยากแบ่งปัน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เราจะมีไลฟ์สดทุกวันทางเพจสลัดคุณยายบุญช่วย และจะลงคลิปแบบนี้นะคะ ดีๆแบบนี้ทางช่อง YouTube ของคุณยายบุญช่วยนะคะ เจอกันที่ไหนฝากทักทายได้เลยนะ อยากมีรายได้อยากมีอาชีพ หรืออยากทานสลัดผักสลัดโลนะคะ แนะนำเลยนะคะ น้ำสลัดคุณยายบุญช่วย ช่วยให้คุณทานผักง่ายขึ้น นึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงคุณยายบุญช่วยนะคะ ช่วยได้จริงๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ในไลฟ์หน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ